สวัสดีนะครับ วันนี้เราจะมาหาการคูณเวกเตอร์ด้วยสเกลาร์เราจะมาเข้าใจกันตัวนี้นะครับ คือสเกลาร์เนี่ยก็คือตัว m หรือสัมประสิทธิ์ที่คูณอยู่กับเวกเตอร์นะครับ สมมติว่า m คูณอยู่กับเวกเตอร์ a สิ่งที่ได้ก็คือ maxi นะครับ mayj mack นะครับ ดังนั้นสมมุติว่าเดี๋ยวผมจะวาดรูปให้ดูให้เห็นภาพนะครับ สามเนี่ย สอง สาม สมมติว่าอันนี้เป็นเวกเตอร์ a 1 2 3เนี่ยเขาเรียกว่า 3a เนี่ยมันคือสเกลาร์ที่คูณอยู่กับเวกเตอร์นะครับเนี่ย 3a 1 2 3เวกเตอร์หน่วยเนี่ยเวลาเขาคิดออกมาเขาก็จะคิดกันแค่นี้ อันนี้เขาเรียกว่า a hat นะครับ ก็คือเวกเตอร์หน่วยนะฮะ ต่อไปเรามายกตัวอย่างนะครับ a เนี่ยเท่ากับลบ i บวก 2j ลบ 3k ถ้าเราเอาสเกลาร์เข้าไปคูณเอา2ไปคูณนะครับ มันจะได้เป็น 2a เท่ากับ2คูณลบ i บวก 2j ลบ 3k อย่างนี้นะครับ เราก็คูณเข้าไป2คูณลบ i ได้ลบ 2i 2คูณกับ 2j ได้เป็นบวก 4j นะครับ2 2 4 2คูณ3เป็น6เป็นลบ 6k นี่นะฮะ นี่ก็คือ 2a ก็คือมีขนาด2เท่าของ a เอา2เข้าไปคูณเนี่ย2เข้าไปคูณเนี่ยมีขนาด2เท่าของ a เดิมนะครับ โอเค คลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ